มากันต่อ นี่นะ โอ้โห อยู่ในซอกหลืบมาก นี่นะครับ อันนี้คือเข้ามาในนาในป่าเลยนะครับผม นี่ค่ะบรรยากาศ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ มีน้ำด้วยเหรอ บรรยากาศ อุ้ยมีหนามไหมเนี่ย นี่ครับเรามาขอ นี่ครับใกล้จะถึงแล้ว นะฮะ เราเดินเข้ามาแล้ว ขออภัยท่านเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ
งามเนาะต่อยมึงเนี่ย มึงเนี่ยมันกำลังแตกกล้วยไม้นี่งามงามเลยนี่
นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ กราบไหว้กับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นอะไรนะ
จังว่าเด้อ
โนนนี่มาดูไอ้นี่
อันนี้คือต้นอะไร
โนนมาดูนี่
อะไรอ่ะ คืออะไร
ขอแม่ยาผู้ขอเป็น
นี่
อ๋อ
พญานาค
ขออภัย
พญานาค พี่หัวอยู่ทั้งพี่
ขออภัยนะครับ อันนี้คือศาล เรียกว่าศาลอะไรนะ
พญานาคหัว
คือแม่
อันนี้คือ
ชื่อเพิ่น
ชื่อเพื่อนชื่อว่า
เพิ่นซื้อจังไหน อ้าว
แม่เอาจุดบ่หัว
แบบเหมือน เป็นเหมือนลอกงูลอกคราบนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นอันนี้ส่วนหัวใช่ไหม ส่วนหัว อันนี้จะเป็นส่วนลำตัวนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น ต้นไม้ นะครับ แบบดูสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะคะ นี่ครับผม
เพิงผ้าอาศัยเด้อกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองปูเอ๋ยจะเป็นลำบากตากตาม หนีความทุกข์มาเพิง
ซอยหลานยามใดก็ได้ยามทุกข์ยามยาก บอกงวดสิมานี่ล่ะสิมามีไหลฟ้าไหล
บอกงวดสิมานี่ล่ะวันที่ 1 เดือน 10นี่ล่ะ จะมีโชคมีลาภอีหลีก็สิ อยากได้หยังก็สิเอามาเฮ็ดถวาย ก็สิหายอยู่ดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้
บ่ ฝันก็ไปก็ฝันแล้ว
อืม
จากนั้นยามใดก็ได้ผู้เป็นหยังพากันมา บูน้ำบูในมาอยู่
ผู้เพิ่น
มันติดลมในปืน สุกตัวมันสมองหัวเลย สุกอะ
เออ
สวยงามมากเลยนะครับผม
ถามเพิ่นนนมาสังเกตดูดินนเนี่ยมันเป็นถ้ำเพิ่นได้น่ะเป็นหูเพิ่นเห็นบ่น่ะ
ไหน
ที่มันอยู่ในหัน
โอ้บ่
ข้อยมาเลี้ยงข้อยก็เอาเข้าหันล่ะ
โอ้
เป็นรูเป็นถ้ำใช่ไหม
นั่นดิเป็นถ้ำ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะครับ
โอ้ยปู่เอ๋ยทำไมเป็นแต่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแต่เหตุให้คนทั่วโลกรู้จักแท้นี่
ปู่จ๋า
เนาะ
ทำให้ผู้คนรู้จักเนาะ
เหตุให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักเด้อปู่ให้สิแม่นให้มีปาฏิหาริย์เด้อ
นี่นะครับเป็นที่ประทับท่านนะครับ
รางวัลที่หนอกที่หนึ่งเอียงก็อยู่ใส่อยู่ใส่เด้อให้คนได้รู้จักเบิด
นี่นะครับผม
ว่าบ้านตะคอของเฮาโน่นปอกของเฮานี่มันเป็นจังไดให้คนแห่แหนมาตู่มาหูเด้อ เพิ่นจะให้
ให้ลูกให้โชคให้ลาภลูกให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
เพิ่นก็สิอยู่หันเนาะ เออเพิ่นจำศีลเพิ่นบ่ออกมา
พี่ได้ฟังหัว
เออ
ตอกขาบ
ปู่ ให้มีปาฏิหาริย์เด้อปู่
เนี่ย
ท่านมาลอกคราบที่อยู่บนนี้นะครับผมก็เลยตั้งศาลให้ท่าน
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีสอง 1 2 3 4 5 8 5เอากับนัดน้ำเสานี่ ฟังนี่8ฟังนั่น5เพื่อกระจุดไว้ให้ปลาหนึ่งก็เอาตามปลานั่นตัว เอา3ใส่กับ3 8 5ไป โตเดียวจบ เสียว่าจังไหน
385 เนาะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมได้โชคได้ลาภแล้วกลับบ้านได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปละ เรียบร้อย
อันนี้ดอกหญ้าแบบมันสวยมาก ที่เป็นทุ่งแบบสีแบบ ตอนแรกนึกอันนี้ไม่ใช่ต้นไอ้นี่นะ ไม่ใช่ต้นข้าวนะ ต้นหญ้าดูดิเป็นสีม่วงสุดฤทธิ์สวยเวอร์ ดูดิสวยมาก
โล่งมากเรียกเราโล่งโล่ง งาม
เจ้าไปเอาลอตเตอรี่มา
โอ้ขาย3 มื้อ
เขาเจ้าไปขายในเมือง